ส่วนกองละครกุหลาบไร้หนามที่ไปปิดกล้องกันไกลถึงจังหวัดสระบุรีกับฉากสุดมาราธอนปาร์ตี้ cowboy night ที่สาวพลอยเชอร์มานนางเอกญาญ่าและเพื่อนดวงอัธเสรีก็มาในชุด cowgirl สุดน่ารัก ประชันกับคาวบอยหนุ่มโฬมพัชตะและต๊ะวริศแต่งานนี้ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งกองถ่ายที่อึดสุดๆแห่งปีไปเลยค่ะ เพราะ run งานตั้งแต่เช้ายันดึกเร่งปิดกล้องเพื่อนำภาพสวยๆมา on air ฝากคุณผู้ชมกันในเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ
ใช่ตีหนึ่งตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วค่ะมันจะครบรอบแล้ว
ตีหนึ่งแล้วครับ จะครบรอบออกจากบ้านตีห้าเลยเหรอ
ได้ออกจากบ้านตีห้าแล้วใช่ตื่นก่อนอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะง่วงกันแล้วก็ยังสู้อยู่ค่ะเหนื่อยค่ะ
ใช่ป่ะ ครับ
ผมรู้สึกดีใจที่วันนี้มาถึงนะก็ทำงานสำเร็จลุล่วง แล้วก็งานก็จะได้ออกไปสู่ท่านผู้ชมเร็วขึ้นด้วย
ครับเรายังอยากชมเลยนะ
อ๋อ ใช่เพราะว่าถ่ายยากมาก
ใช่พวกเราเองอะเนอะ
ถ่ายยากมากแต่ละฉากคือไม่ได้
กระแสฟุตบอลโลก สองพันสิบ กำลังร้อนแรงกับการดวลแข้งรอบตัดเชือกเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สาวกฟุตบอลตัวยงอย่างแชมป์พีรพลก็เลยขอบินด่วนไปแอฟริกาใต้ พร้อมหนุ่มโบ๊ทวิบูลย์นันท์เพื่อเก็บภาพบรรยากาศความยิ่งใหญ่ทั้งในและนอกสนาม ในมหกรรมลูกหนังที่คอบอลทั่วโลกรอคอยมาฝากแฟนๆช่อง สาม โดยเฉพาะ